อ้าว ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่องอะปลื้มชาแนลอีกแล้ว วันนี้ EP นี้มาทำอะไรกัน มาเล่นทรายครับผม มีตัวอะไรบ้าง มีบล็อกทรายด้วยนะน้องๆอย่างนี้ นี่มีตัวอะไรเนี่ย มีตัวอะไรเนี่ยปลาหมึกใช่ไหม ปลาหมึกไอ้นี่อะไรเนี่ย ขันตักทรายเนาะ นี่ตักทรายนะครับ นี่แม่ก่อปราสาททรายแล้ว นี่มีตัวอะไรมีตัวอะไร มีหอยอีกแล้วหอยปื้มชอบหอย ตอนนี้ปื้มกำลังไปเอาน้ำมาเลยนะ เอากะละมังกะละมัง ปื้ม กะละมังหายนะ เดี๋ยวถังกิ้งลงไปนะ มานี่มาตักนี่มา นี่บรรยากาศก็ดีนะครับทุกคน โอ้ไกลๆนู้นก็มีคนหาปลาด้วย นะมีเรือด้วยนะมีเสียงเรือมาด้วยนะ นู่นเรืออยู่ไกลๆนู่น โอ้ ไกลมากเลยนะทุกคนนะ แหมน้องปื้มเขาสนุกใหญ่เลยนะเปียกแล้วนะลูก วันนี้ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาด้วยนะ ไหนตักน้ำมาเร็วตักน้ำมาราดตรงนี้เร็ว นี่ตักน้ำมาราดทรายนี่ ไปตักน้ำเองเอาตักใส่นั่นเลย ตักใส่ถังเลย ได้ไหม สนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่เลย บ๊ายบายเรือด้วยมีเรือ บอกมารับปื้มหน่อย เรียบร้อย แล้วมีชุดเปลี่ยนไหมนะ อ๋อชุดมาเปลี่ยนมาแล้ว เผื่อว่าเปียกเนาะ ชอบน้ำทะเลคนเนี้ยอย่าลงไปลึกนะ โอเคตรงนั้นแหละ อย่าไปไกลอย่าไปไกลอยู่ตรงนี้ นี่เอาทรายมาใส่ที่แม่เลยลูก น้องปื้มเอาใส่มาเนี่ยเอาแม่ทำอะไรนะ เอ๊ะทำอะไรเนี่ย อันนี้รูปอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ปื้มก็เดินหาวัตถุดิบนะครับน้องๆ ไปเดินหาหอยมาไว้ที่ปราสาทของแม่เร็ว เจอไหมเจอไหม เอาทรายมาใส่นี่เดี๋ยวลูก เนี่ยเอามาใส่นี่ นี่นะ น้องๆที่อยากเล่นนะให้แม่คุณพ่อแม่ไปซื้อนะครับก็เอาทรายมาใส่นี่เลย นี่ปื้มเอามาปาดให้พ่อหน่อยนะลูก นี่มาทำมานี่มาทำหอยให้พ่อหน่อยเร็ว นี่ เห็นไหม เอาทรายมาใส่นี่หน่อย นี่ นะ แล้วยังไงต่อต้องกดใช่ไหมต้องกดนี่ปื้มเอามาใส่แล้วกดเลยกดเลย กดเลยปุ๊บเดี๋ยวคว่ำนะ ปึ๊บ เป็นอะไร เป็นรูปอะไรเอ่ยอุ้ย โอเคไหม เป็นรูปหอยหรือเปล่า ปึ๊บ โอ้ โอเคเป็นรูปหอยอยู่นะ ไหนเดี๋ยวลองนะลองปลาหมึกนะไหนปื้มมาดูปลาหมึกไหม น้องปื้มน้องปื้มนี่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  แม่กำลังทำปลาหมึกเลย เดี๋ยวรูปต่อนี่เป็นรูปหอยใช่ไหมลูกนี่ อ้าวนี่ต่อไปเป็นรูปอะไรปิ้งปอง <laughs> นี่รูปอะไรรูปปลาหมึก เหยียบได้ไหมว้าย โหดจริงๆเลย ดูแม่ก่อปราสาทสามเนี่ยปราสาทสามวายปราสาทที่หนึ่งล้มไปแล้ว อ้าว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  ไปแล้วไปแล้ว จอมทำลายจอมทำลาย เอามาอีกรูปหนึ่งค่ะมีรูปอะไรอีก เฮ้ยมีเป็ดมีเป็ดมีกุ้งด้วยนะ นี่เป็ดหนึ่งตัว เดี๋ยวเราทำให้ปื้มทั้งหมดเลย นะเดี๋ยวเราจะทำ หลายๆรูปเลยนะให้ปื้มเขามาเล่นเนาะ เดี๋ยวเราทำเป็นกระดานก่อน เดี๋ยวนะแม่กำลังประกอบอยู่ มีเป็ดนะมีเป็ด ปลาหมึก ก็มีห หอย ก็มีกุ้งด้วยหนึ่งตัว เนอะ เป็ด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 แต่อย่าเพิ่งทำลายนะอย่าเพิ่งทำลายนะดูก่อน ใจเย็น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  อ้าว เข้าไปโอ้ยเป็น ไอ้นี่มันไม่ใช่ปลาหมึกนะมันเป็นแมงกะพรุนปะ โอ้ยน้องปื้มได้หอยจริงมาด้วยอ่ะ น้องปื้มได้หอยจริงมาด้วยลูก นะได้เปลือกหอยมานะ โอ้ยอันเป็นอะไรเนี่ย เป็นนี่เป็นหอย แต่น้องปื้มได้หอยจริงมา เอามาทำลายเป็ดเลยอ่ะ เอ้าแมงกะพรุนไปแล้ว เอ้าพัง เดี๋ยวน้องปื้มไปจับ น้องปื้มไปหาเปลือกหอยมาเร็ว กำลังหาหอยสนุกใหญ่เลย ไหนได้อะไรมาให้พ่อดูหน่อยเร็ว ไหน อะไรครับไหนพ่อดูดิ โอ้มันเป็นเปลือกหอย อันนี้หอยอะไรมันหอยลายเลยนะ หอยลายหอยลายอันนี้กินได้นะหอยลายเนี่ย อุ้ยได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วเหรอ อันนี้หอยอะไรอีกอะ โอ้ยนี่มันหอยอะไรเนี่ยมันเป็นตะไคร่เนาะ เดี๋ยวปื้มก็จะไปเป็นคน หาหอยนะเขา ชำนาญในเรื่องหาหอยมากเลย เฮ้ยเจออีกแล้วเจอไหมอุ้ยเจออีกแล้ว โอ้ไม่เอาไม่เอา ตอนนี้นะ กำลังตั้งสมาธิในการหาหอยอยู่ครับ อยู่ริมทะเลกันเลยอุ้ยเจอแล้ว เจอไหม ไหนดูดิดูดิ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอลากันไปก่อนนะน้องปื้มจะไปหาหอยต่อใช่ไหมลูก เอา bye bye เพื่อนๆก่อนเร็วๆ bye bye แล้วเจอกันใหม่นะ